โอเคครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับโดจินแมนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยโดจินวันพีชเรื่องแฮนค็อกนะครับผม ชื่อเรื่องเมโลเมโลเกิลนะครับผมวาร์ปท้ายคลิป โอเค เริ่มเรื่องกันเลย ก็เรื่องเป็นเหมือนในการ์ตูนเลยครับผม เป็น เนื้อเรื่องก็เป็นเหมือนในการ์ตูนทุกอย่างเลยครับผม ตอนที่ลูฟี่ไปช่วยเอสแล้วก็ซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมของแฮนค็อก แต่ลูฟี่มันทำมากกว่านั้นเลยครับ คือเรา ลูฟี่ได้จัดการโซเดมาคอมแฮนค็อกนะครับผม <laughs> ในผ้าคลุมครับ จนสุดท้ายผู้คุมในคุกนรกนั้นก็เห็นนะครับ จากนั้น ลูฟี่กับแฮนค็อกก็ได้สำเร็จความใคร่กันนะครับ เหมือนลูฟี่มันจับแฮนค็อกทำเมียแหละ ตอนที่ทั้งสองกำลังโซเดมาคอมกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม จากนั้น พวกเขาทั้งคู่แฮนค็อกกับลูฟี่ก็ได้กระเด็นออกมาจากผ้าคลุมทั้งสองเลยครับ และผู้คุมมันดันเห็นนะสิ คือปกติถ้าผู้คุมเห็นมันจะโดนจับกุมใช่ไหมครับ แต่ว่าโดจินเรื่องนี้ไม่ครับ คือแต่พอผู้คุมเห็นแล้วมันมีอารมณ์เฉย และจากนั้นผู้คุมคนเนี้ยครับ กับคนเนี้ยมันก็ไปได้เอาไปเอากันต่อจนสำเร็จความใคร่ครับผม โอเค โดจินเรื่องนี้ก็จบแล้วนะครับผม ผมไปนอนแล้วเที่ยงคืนแล้วบาย